สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องแหล่งข้อมูลที่น่าสนใจชิ้นหนึ่งนะคะ เป็นข้อความแนะนำพอดแคสต์ชื่อ Chaipit Podcast ค่ะ ดูเหมือนเขาจะชวนเราไปสำรวจจังหวัดลพบุรีหรือเมืองละโว ผ่านเรื่องเล่าต่างๆ ที่แบบน่าสนใจมากๆเลยค่ะ
ครับ สวัสดีครับ ก็น่าสนใจนะครับลพบุรีนี่ปกติเราก็จะนึกถึงสถานที่ท่องเที่ยวหลักๆ เนาะ
ใช่ค่ะใช่ อย่างพระปรางสามยอด ทุ่งทานตะวันอะไรแบบนี้ แต่ข้อความนี้เขาเน้นเลยนะคะว่าลพบุรีมีอะไรมากกว่านั้นเยอะ เป็นเหมือนศูนย์รวมเรื่องราวหลายๆ มิติเลยค่ะ
อือหือ
ก็เลยทำให้คิดตามเลยค่ะว่า เอ๊ะ การมองผ่านเรื่องเล่าพวกนี้เนี่ย มันจะเปลี่ยนมุมมองที่เรามีต่อลพบุรีไปได้ยังไงบ้าง
ใช่ครับ วิธีการที่แหล่งข้อมูลนี้นำเสนอเนี่ยคือน่าสนใจมาก การทำความเข้าใจสถานที่ผ่านเรื่องเล่าที่หลากหลาย ทั้งตำนาน ทั้งวิถีชีวิตจริง มันชี้ให้เห็นว่าการมองแบบนี้มันอาจจะให้ภาพที่ลึกซึ้งกว่าข้อมูลท่องเที่ยวทั่วไปที่เราคุ้นเคยกันนะครับ
แล้วความหลากหลายที่ว่านี้นะคะ เขาครอบคลุมกว้างจริง ๆ ค่ะ ในข้อความระบุว่า Chaipit Podcast จะพาไปสำรวจตั้งแต่ตำนานพื้นถิ่นของแต่ละอำเภอเลยนะคะ ซึ่งบางเรื่องอาจจะไม่เคยถูกบันทึกไว้เป็นทางการก็ได้
โห อันนี้น่าสนใจมากครับ
ใช่ค่ะ แล้วก็ไปจนถึงเรื่องความเชื่อ วิถีชีวิตของกลุ่มชาติพันธุ์ต่างๆ ในพื้นที่ แล้วก็เหตุการณ์สำคัญทางประวัติศาสตร์ที่มันหล่อหลอมเมืองนี้ขึ้นมาค่ะ มันเหมือนเป็นการพยายามประติดประต่อภาพใหญ่ขึ้นมาเลยนะคะ
ครับ การที่เนื้อหาที่เขากล่าวถึงเนี่ยรวบรวมมิติพวกนี้เข้าด้วยกัน ทั้งตำนาน ประวัติศาสตร์ วัฒนธรรม มันมีนัยยะสำคัญนะครับ คือมันสะท้อนแนวคิดว่าอัตลักษณ์ของเมืองเนี่ยมันไม่ได้ถูกสร้างจากแค่สิ่งก่อสร้าง หรือว่าประวัติศาสตร์กระแสหลักอย่างเดียว
อ๋อค่ะ
แต่มันเกิดจากการแบบว่าทับซ้อนกันของเรื่องราวมากมายทั้งของผู้คนกาลเวลาที่สืบทอดกันมาครับ
แล้วก็ยังมีมิติอื่น ๆ อีกนะคะ ที่ข้อความนี้ชี้ให้เห็นว่าจะเอามาเล่าด้วย มีทั้งเรื่องลี้ลับ นิทานปรัมปราที่อาจจะมีข้อคิดซ่อนอยู่
อืม
มาก ๆ เลยค่ะ
ครับผม
คำถามคือการหยิบยกเรื่องราวที่ดูเหมือนจะต่างกันเยอะขนาดนี้ มานำเสนอเนี่ยเขามีเป้าหมายอะไรเป็นพิเศษหรือเปล่าคะ
มีจุดหนึ่งที่ข้อความนี้ชี้เป้าไว้ค่อนข้างชัดเจนนะครับ คือเรื่องการใช้เรื่องเล่าเหล่านี้เป็นส่วนหนึ่งในการขับเคลื่อนสิ่งที่เรียกว่า soft power ของลพบุรี
อ๋อ ซอฟต์พาวเวอร์
ครับ ซึ่งถ้าจะอธิบายให้เห็นภาพง่ายๆ ก็คือ มันเป็นความพยายามสร้างเสน่ห์ความผูกพัน แล้วก็ความเข้าใจในตัวจังหวัด ผ่านมรดกทางวัฒนธรรม ผ่านเรื่องราวพวกนี้แหละครับ
อืม อืม ค่ะ
ลองนึกภาพตามนะครับ สมมุติว่าการได้ฟังตำนานท้องถิ่นที่มันเข้มข้นมากๆ เรื่องหนึ่งเนี่ย อาจจะทำให้คนที่ไม่เคยไปลพบุรีเลย รู้สึกเชื่อมโยงกับสถานที่นั้นขึ้นมาได้อย่างไม่น่าเชื่อ
อ๋อ เข้าใจแล้วค่ะ เหมือนสร้างความรู้สึกผูกพันทางใจอะไรแบบนั้น
ใช่ครับ ใช่ครับ ความรู้สึกผูกพันที่เกิดขึ้นผ่านวัฒนธรรมแบบนี้แหละครับ คือสิ่งที่แนวคิด Soft Power ที่ปรากฏในแหล่งข้อมูลนี้พยายามจะสื่อถึงนะครับ
พอฟังแบบนี้แล้วการรวบรวมเรื่องราวหลากหลายตามที่แหล่งข้อมูลนี้อธิบายไว้ มันก็ดูสมเหตุสมผลขึ้นนะคะ เหมือนเป็นความตั้งใจที่จะนำเสนอลพบุรีในมุมมองที่รอบด้านแล้วก็ลึกซึ้งจริง ๆ โดยใช้พลังของการเล่าเรื่องเป็นเครื่องมือสำคัญเลย
ถูกต้องครับ ข้อความนี้มันสะท้อนความพยายามที่จะดึงดูดความสนใจนะครับ ทั้งจากคนในพื้นที่เองแล้วก็นักเดินทางจากภายนอกด้วย
อือฮึ
ด้วยการแบบว่าเปิดเผยมิติที่อาจจะถูกมองข้ามไป แล้วก็อาจจะสร้างแรงบันดาลใจให้เกิดความรู้สึก อยากไปสัมผัสประสบการณ์จริงที่ลพบุรีด้วยตัวเอง
ค่ะ ก็เป็นการตลาดที่น่าสนใจไปอีกแบบนะคะ
ใช่ครับ ซึ่งมันก็นำไปสู่คำถามที่น่าสนใจเหมือนกัน ชวนให้เราขบคิดต่อว่าการที่เราได้รับรู้เรื่องราวท้องถิ่นอันหลากหลาย ตามแนวทางที่ข้อความนี้ได้อธิบายไว้นะครับ มันจะสามารถเปลี่ยนแปลงมุมมองหรือว่ายกระดับประสบการณ์ของคนที่ไปเยือนสถานที่อย่างลพบุรีเนี่ยได้มากน้อยแค่ไหน
อือหือ
เมื่อเทียบกับไปเยือนแค่แบบผิวเผิน ตามแหล่งท่องเที่ยวที่รู้จักกันดีอยู่แล้วเท่านั้นแหละครับ น่าคิดนะครับ